คนดีตี้เสียแล้ว ลุงเลิกแล้ว กิ๋นเหล้าแอ่วสาว เขี้ยวแง่มงอกยาว ลากดินปอหุ้ย ก๋านพนันผันเลี่ยงเบี่ยงบุ้ย ก็เลยคุยอวดฟุ้ง พ้นแทกแถเป๋นแควเป๋นคุ้ง หลุดจากอุ้งมือมาร เตือนสติซ้ายไว้หื้อลูกหลาน อย่าเคืองรำคาญ วิจารณ์ว่าใบ้ มัวเมาลุ่มหลง เที่ยวโก๊งไก่ใก้ พบสาวน้อยใค่อยากฟ้อน เก็บเงินไว้เต๊อะ ลูกเมอะมิงหม่อน กว่าจะป๊นก่อน ซาวห้า ปี๋ปุ้น ซาวห้า ปี๋ปุ้น